สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้สรศรีเรามีกิจกรรมดีๆหลายอย่างนะคะ เราก็ตั้งต้นนะคะ รับบริจาคนะคะ ต้นนี้เราจะไปทอดนะคะ วัดป่าห้วยบงสรศรีหมู่8เรานะคะ จะพากันแห่วันที่ 19 นะคะ คือวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้อนรับคณะ เดี๋ยวรอถามผู้ใหญ่นะคะ ต้อนรับอะไรคะผู้ใหญ่มีงานอะไรบ้าง
วันนี้
สัมภาษณ์ก่อน
ทางกอรมนจังหวัดจะมามอบบ้านครับ ที่เราสร้างเรียบร้อยแล้วครับ บ้านผู้ยากไร้เนาะทางจังหวัดจะมาลงมามอบด้วยตัวท่านเองเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของโครงการเฉลิมพระเกียรติครับทางกอรมนเลยต้องลงมามอบด้วยตัวท่านเองครับ วันนี้เดี๋ยวทีมงานคณะนางรำครับนำต้อนรับ แล้วก็ทางผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลแก้วจะออกมาด้วยครับวันนี้ครับพรุ่งนี้ครับแห่เทียนพรรษาของหมู่8เราครับได้รับความอนุเคราะห์จากพี่นิดแล้วครับนางรำด้วยเนาะแล้วก็ลุงพลป้าแตนด้วยครับพรุ่งนี้ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับหมู่8ของเราครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเราก็จะไปชมนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะพาไปชมนะคะ พาพี่ตุ๊กนะคะ คนสวยนะคะ ไปชมนะคะ ไปชมบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ เราจะไปด้วยกันค่ะเราก็จะไปชมนะคะ บ้านผู้ยากไร้นะคะ โดยรถประจำตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ
ยอดเลย
ยอดเลยผู้ใหญ่ไม่ธรรมดานะคะ
นั่นเป็น
จ้าเมื่อดำหน้าบ่ฝนตกพอดีเนาะนางรำจะรำช่วงข้างหน้านี่ใช่ไหม
นี่นางด้านหน้านี่เลย
เนียนค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเนาะ
ตรงบริเวณงานนะคะ
รถเครื่องที่เอาเลยอาจจะจอดที่ไหน
ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะเราก็จะมาจัดแจ้งสถานที่นะคะ
ค่ะเพราะว่า ส่วนมากคนจะไว้ตรงนี้เนาะ
เตรียมต้อนรับนะคะ
อันนี้ บันจะเป็น
ในรถผมจะให้เขาจอดเพื่อ
ช่วงหนูเอาเลยมุม
ค่ะ เราก็จะมาจัดเตรียมสถานที่นะคะไว้รอนะคะ ค่ะ สถานที่นะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาจัดเตรียมสถานที่นะคะ
นี่เอาที่เลยเนาะถูกมันนั่งอยู่ละยกมือค้างละเติมน้ำ
เอ้าสวัสดีค่ะ
แต่ผมใหม่ร้อยวันนี้
โอ้ ตัดผมรถเข็นเด็กตอนนั้นก็ค่ะ เอารถเข็นมาด้วยตอนนั้น
มีแค่ยกบนเลย
โอ้
มีแรงยกไหมผู้ใหญ่ถามเอออ่ะลองดูลองดู
มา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 
เอออยากให้ จักหน่อยพี่นาวหรือจักโมงแต่ถ้าพี่นาวพากันมาซ่าให้แอนเอาออกเอามาให้ก่อนก็ได้
ไป ไปโอเคโอเค
ค่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังมาจัดสถานที่ให้ว่างๆ นี่ บอกว่าให้แอนก็ได้เอาออกมาส่งก่อน
โอเค
แม่นค่ะเอาแฟนมาให้ก่อน
ลองไหม
ก็แล้วแต่เขา เพราะว่า ตัวพี่สิเอาให้เขามาก่อนรถเพื่อเสียมาอันนั้นก่อนเรียบร้อยก่อนเออ โอเคให้เขาขับคืนไปก่อนจ้ะจ้ะจ้า สบายใจสบายใจกินข้าวและบอก
ตรงนี้นะพี่เนาะ
คนสวยไปใส่
พี่ตุ๊ก
โอเคป่ะ
ตรงนี้เหรอ
โอไหม
บอก ตื่นอาบน้ำแม่คนสวย
มาตั้ง วางของบอก
เทื่อสมมติ น้ำเทื่อนายมาเขาก็ยังน้อยกับน้ำเนาะ
อืม
อืม
โต๊ะกระจกว่ะโต๊ะ
โอ้บ่ต้องเอาโต๊ะถึงโต๊ะกระจกก็ได้โต๊ะอันที่นั่นมาเฮามาถาวางมาถาวาง อันนั้นเสือเพิ่นน้ำมานะ ขอยืมเพิ่นจักหน่อย
เราก็จะมาจัดเตรียมสถานที่นะคะ มากับวันนี้มากับพ่อผู้ใหญ่แล้วก็พี่ตุ๊กคนสวยนะคะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการเรานะคะของบอกแก้ว
ผู้อนุมัติงบประมาณให้เรา
ให้จริงๆเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะได้
ปีงบประมาณ
อีกประมาณหน้าแล้วคะคาดว่าจะให้สรศรีอีกสองหลังแล้วคะพี่ตุ๊กค่ะ
หน้าเลยเดือนตุลาใช่ ให้ ใน กองทุน ที่จะปรับสภาพบ้านของผู้สูงอายุเพราะว่าตอนนี้เราเน้นในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุคนพิการ ก็จะมีงบเราบูรณาการการทำงานกับพมจ.อยู่แล้ว
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ในครั้งนี้มันก็จะมีบูรณาการหลายๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นชุมชน ผู้นำ แล้วก็พมจ.กอรมน เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ทุกภาคส่วน
ค่ะ
เพื่อเหมือนครั้งนี้เหมือนวันนี้นะคะ เราก็จะมีการมอบบ้านตามโครงการ ที่จะส่งเสริมในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย งบประมาณในครั้งนี้เราได้รับการอนุมัติจากพมจ.มาอยู่ที่ 40,000 ในเรื่องของค่าแรงหรือว่าการทำงานในครั้งนี้เราได้ความอนุเคราะห์ความร่วมมือของชุมชนทุกๆคนที่น่ารักโดยเฉพาะ ผู้นำของบ้านสมฤษีนะคะขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็คือท่าน
ค่ะ <chuckles>
ผู้ใหญ่วานิชแก้วกันหานะคะ ท่านก็ ร่วมด้วยช่วยกันกับชาวบ้านในการสร้างบ้านในครั้งใช้เวลา ประมาณ 5 วัน
ค่ะ 5 วัน
นะคะในการทำงานแบบ เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างจากที่ไม่มีอะไรเลย มาวันนี้ดูสภาพบ้านโอ้โหเป็นคนละอย่างเลยค่ะสวยงามเหมาะสมนี่ก็คือการ
ค่ะแล้วก็เนาะ ใช่ค่ะเนาะ ให้
ส่งเสริม
ตุ๊กค่ะให้ตุ๊กค่ะชมเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จัดบริบท
ค่ะ
ตรงนี้ทางลาดนะคะ
ค่ะ
เราก็เพื่อความอำนวยความสะดวกซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งผู้สูงอายุและก็คนพิการ คนพิการเราก็มีการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพของคนพิการด้วยอันนี้สุดหล่อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้เราก็ขอรถเข็นจากเมตตาธรรมมาด้วยของจังหวัดสกลนครมาช่วยได้รถยนต์มา1คันนะคะอันนี้ในความอำนวยความสะดวก
ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญมาด้านในปกติตรงนี้เดิมทีนะคะโล่งไม่มีหลังคาเป็นแค่ ผ้ากันฝนกันสาดเฉยๆ แต่ทีนี้ได้งบมา 40,000 เรามาทำเสา ก่อ ฉาบนะคะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ อันนี้ให้เหมาะสม ก็คือจะเป็น ที่ลาดนะคะสำหรับ คนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุก็จะมีราวจับด้วยนะคะเพื่อในการป้องกันแล้วก็พยุงอันนี้บ้านเพิ่งเสร็จนะคะ5 วันเราทำ ด้วยกันทั้งชุมชนค่ะ
ค่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะพี่ตุ๊กเนาะค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะมีการทำพิธีมอบบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ให้ผู้สูงอายุกับคนพิการอันนี้นะคะรถที่เราได้มาจากเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนครนะคะอันนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีช่วยให้มา1
ใช่ค่ะ ค่ะ
คันนะคะ
ค่ะ
มอบให้คนพิการของเรา ชื่อสมเพิงมารุนนะคะแล้วก็ คุณยายสังวานมารุนนะคะอันนี้
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ทุกภาคส่วนค่ะที่ร่วมด้วยช่วยกัน คือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลัง
ค่ะอืม
เราจะยิ้มและมีความสุขเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กโครงการดีๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้จะเรียนถามพี่ตุ๊กนิดนึงว่าเราจะต้อนรับคณะอะไรนะคะมาจากไหนนะคะแจ้งหน่อยค่ะ
อันนี้ก็คือกองอำนวยการความมั่นคงนะคะภายในก็หรือว่ากอรมน เราจะมีพิธีมอบบ้านโครงการเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะ 72 พรรษา
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีพิธีเปิดมอบบ้าน ซึ่งมีทั้งท่านนายกและก็ผู้นำชุมชนจิตอาสาด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่สวยงามที่สุดในไฮไลท์ของเรานะคะ วันนี้จะมีนางรำสวยงาม
มีอะไรบ้างคะ มีนางรำเหรอคะอ๋อค่ะ
ซึ่งตำบลบ่อแก้วถือว่าโป้งเลย นิ้วโป้งให้เลยนะคะยกนิ้วให้เลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของความสามัคคีของสตรีด้วยนะคะ
ค่ะ
นางรำของเราเนี่ยทั้ง 14 หมู่บ้านมีแต่คนสวยๆ แต่วันนี้เราขอคัดสรรมาแค่จิ๊บจิ๊บคอยชมกันว่านางรำเราจะรำออกมาสวยงามขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอชมกันในวันนี้
ค่ะ
เราก็จะมีการมอบบ้านเพื่อให้คุณแม่สังวานนะคะ
ค่ะ
คุณแม่สังวานมารุน
ค่ะ
คุณแม่ชอบไหมคะ มา
ค่ะ <chuckles>
เชิญมาทางนี้หน่อยค่ะวันนี้
เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณ
ดีใจค่ะ
โอ้
แม่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ยยิ้มนะคะ วันนี้
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยมาเนี่ยอู้หนาบูดมือนี่ยิ้
มัน
<chuckles>
ม
สุข
ค่ะ
ค่ะเป็นจะมีความรู้สึกดีใจไหมที่มีทั้งผู้นำดีๆ มีหน่วยงานราชการ แล้วก็หลายภาคส่วนมาร่วมกันแล้วก็ช่วย
ดีใจค่ะ
ดีใจมาก แต่ก่อนอยู่แบบไหนนอนเฉพาะเก้าอี้อย่างนี้ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเดิมทีนะคะ ตรงนี้โล่งไม่เป็นผ้ายางใช่ไหมคะไม่มีเสาไม่มีอะไรเลย
โล่ง ค่ะ อือ บ่ค่ะ
ฝนตกเปียก
ค่ะ
แล้วนอนก็นอนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ นอนตรงนี้นะคะ
บ้านใหม่เลยเนาะสมเพิงเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
มีความสุขไหมสมเพิง
อืม น้องเขา พี่เขาค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ถ้าให้คุณยายสังวานเรียบร้อยแล้วคุณยายสังวานก็ต้องทำความสะอาดให้เหมาะสมนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ที่สำคัญคุณยายสังวานเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนขี้เกียจเขายังร่วมด้วยช่วยกันกับสังคมกับชุมชนในหมู่บ้าน แล้วก็ไปรับจ้างเลี้ยงดูลูกชายที่พิการด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณยายสังวานอายุเท่าไหร่แล้วคะ
67 ค่ะ
เวลาเราให้ไปอบรมไปอะไรที่อบต.ไปไหม
ไปค่ะ
ผู้อำนวยการที่อบต.เนี่ยเขาน่ารักแล้วก็ใจดีไหม
ค่ะ
บอกรู้จักอยู่ว่าคนซื้อหยังนะซื้ออีหยังล่ะโอ้ยนะคะดี
ค่ะ
หัวหน้า
หัวหน้าตุ๊กค่ะค่ะ
ค่ะ
เราจะร่วมด้วยช่วยกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลังเข้าใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่เขามีอะไรเขาก็จะมาบอกแล้วก็ประสานงานปีหน้างบประมาณหน้าให้แน่นอนอีกจะเอาเท่าไหร่
ค่ะ ขอบคุณ
แต่ถ้ามีเนี่ยก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้นิตยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณโครงการดีๆนะคะ ของทางจังหวัดนะคะ ของโครงการกรมนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ